ไม่เป็นไรเบาะแสของศพปู่ฉันฉันจะตามสืบเอง
อ้าว ว่าไง
ฉันเป็นพี่สาวนายได้เจอกันสักทีนะซึ้งน้ำตาแทบไหลเลย
มันยังไงกันเนี่ย
บ้าไปแล้วหรือไงฉันมีพี่สาวที่ไหนอะ
ฮะ หลุมฝังศพของจางซีหลิน
ผู้ใหญ่บ้าน
อะอะอ้าว มาแล้วเหรอ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่
ถามได้ถ้าฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะเรียกนายให้ทอกลับมาที่นี่ไหมอ่ะชูหลันปู่ของนายมีนายเป็นญาติคนเดียวศพปู่ของนายถูกขโมยไปเรื่องนี้จะทำยังไง อยู่ที่นายตัดสินใจแล้วนะ จะเอาไงก็ว่ามาเรื่องศพหายเนี่ยอะ เออ อ้าวใครมา ใครจ้างรถมาไถที่ดินเหรอ เฮ้ยขับซิ่งหน้าดู โอ้
ไม่เป็นไรเบาะแสของศพปู่ฉันฉันจะตามสืบเอง
อ้าว ว่าไงนะปู่ของเธอเหรอ
ปู่ของฉันจางซีหลินฉันเป็นหลานสาวเขาชื่อจางเป่าเป่า ฉันเป็นพี่สาวนายได้เจอกันสักทีนะซึ้งน้ำตาแทบไหลเลย
มันยังไงกันเนี่ย
บ้าไปแล้วหรือไงฉันมีพี่สาวที่ไหนอะ
ฮะ เฮ้ย
จางซีหลินเป็นปู่ของฉันจางอุยเต๋อเป็นพ่อของฉันเมื่อสิบสี่ปีก่อนสกุลจางมาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้านนี้สมาชิกในครอบครัวมีสามคนแบ่งเป็นสามชั่วอายุคนจางซีหลินจางอุยเต๋อจางชูหลันนายชื่อจางชูหลันปีนี้อายุยี่สิบสองไปเรียนมหาลัยในเมืองตอนสิบขวบปู่ถูกฆ่าที่จริงตอนนั้นจางอุยเต๋อมาหาแม่ฉัน
อ๋อ พูดซะละเอียดยิบเหมือนท่องสคริปต์มา ไหนขอดูหน่อยดิ
อืม
แล้วทำไมฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าสกุลจางมีลูกสาววะ
เรื่องนี้แม่เพิ่งบอกฉันเมื่อไม่นานมานี้แม่เองก็เป็นคนบอกให้ฉันมาดูหลุมฝังศพของปู่ที่นี่
ฮะ แหมหน้าตาไร้อารมณ์เหลือเกิน
บอกให้มาก็มานะแค่รูปใบนี้เนี่ยนะใครจะเชื่อคำพูดบ้าๆของเธอ
อ๋อ นี่คือลูกชายของจางซีหลินเหรอ
จะว่าไปคุณดูคนในนี้สิ
ใช่ป่ะ
เออ
หน้าเหมือนกันอยู่นะ
น่าเชื่อถือเลยล่ะหน้าเหมือน
เอ๊ะจริงด้วยเธอดูตานี้สิปากนี้ฉันก็ไปโทษตาแก่นั่นซะแล้วฉันคิดมาตลอดเลยว่าเขาเอาฉูหลันมาเลี้ยงซะอีก
โอ้โห เออ
เฮ้ยใช่เวลามาเมาไหม
ใช่ไง
นี่คือประเด็นสำคัญหรือไง
ไม่อยากเมา
ประเด็นคือผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นนักต้มตุ๋นก็ได้ผู้ใหญ่บ้านช่วย
เหรอ
อืม
ตัดสินให้เป็นธรรมหน่อย
ไม่เหมือนนะ
อืม
ไงคะฉันเป็นคนของสกุลจางเรื่องของปู่เดี๋ยวจัดการเองขอบคุณค่ะผู้ใหญ่บ้าน
เออเอางั้นเหรอ
อืม ว่าไง
ถ้าเกิดว่าพวกเธอต้องการความช่วยเหลืออะไรไปที่ทำการผู้ใหญ่บ้านได้เลยนะเราแจ้งความไว้แล้วถ้าพวกเธอเจอเบาะแสอะไรก็มารายงานที่ฉันโดยตรงได้เลยพวกเธอญาติพี่น้องก็คุยกันแล้วก็ตกลงกันเองว่าจะเอายังไงนะเอาละชาวบ้านแยกย้าย
เออเออใช่ใช่ใช่ อ่ะ ย้ายจ้ะพูดถึงเรื่องชาวบ้านนะไม่รบกวนแล้ว
ไปไปไปหมดหน้าที่แล้วไปเหอะไป
ผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> ทะเลาะกันตาม
อ่า
คนนี้น่าสงสัยนะ
สบาย
นายก็วินิจฉัยให้หายสงสัยก่อนแล้วค่อยไปที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะ
เฮ้ยน่ากลัวด้วย